ครัวแล้วแต่เทยสวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรเราจะมานำเสนอค่ะ ก่อนจะไปรับชมเมนูอื่นมากินปั่นข้าวจี่ก่อนค่ะ มาเด้อกินปั่นข้าวจี่ฮ้อนๆ อันนี้มีปิ้งปลากับต้มเครื่องในไก่ใส่ใบเขียว แต่บ่เคยกิน ว่าจะเคยกินบ่ใบเขียว ต้มแซ่บใส่ต้มไก่ ได้ผมไม่ได้หรอก เขาเรียกผมไปให้กินยา วันนี้ครัวแล้วแต่เทยจะนำเสนอเมนู ต้มยำเครื่องในค่ะ เครื่องในไก่จ้ะ ที่ปั่นข้าวจี่ นำเหนือไปเมื่อกี้ แล้วก็มีปิ้งปลาแห้งสองโต เจ๊ตู่กำลังสิลงมือปฏิบัติการ มื้อนี้ต้มยำไก่ใส่ใบเสียวจ้า ใส่เครื่องในไก่ลงไปแล้วจ้า หม้อเดือดๆ เครื่องสมุนไพร ยายตู่ก็บ่แบบมะกรูดมาใส่ยาย มีข่าอ่อน มีตะไคร้ มีมะเขือเรนหรือว่ามะเขือเคีย กับเครื่องในไก่ใส่ลงไปแล้วจ้า ไฟกำลังเดือด มือตากล้องก็บ่อยู่นิ่งดอกจ้า สั่นไหวให้ จูไฟสิ เติมไฟหน่อยค่ะ เจ๊ตู้ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้ว สิปรุงแล้วจ้าบัดนี้ ใส่เกลือคุณแม่ อสม. ลงไปนิดนึง เริ่มมานิดแล้วค่ะ เริ่มมียกสอง นี่นะ ตามด้วยน้ำปลา เลิศ นี่แน่ สองจวกใหญ่ บ่ใส่ผงวิเศษติยาย หอมแฮง ตามด้วยผงวิเศษจ้า เลิศ สุกแล้วจ้า ลำดับต่อไปก็จะเอาใบเสี้ยวมาใส่ ยายล้างไปยาย นี่นะ ใส่ลงไปแล้วจ้า ใบเสี้ยว เปรี้ยวๆ ปิดฝาหม้ออึบไหมยาย เลิศ ชิมซิคุณยาย ฝีมือเลิศหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่า คุณน่ะ โพดอัวอายว่าซั่น ชิมซิ แซ่บบ่
แซ่บ
เลิศ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
มาเด็ด